สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูของทอดกันค่ะ เมนูนั้นก็คือไก่ทอดพริกสมุนไพรค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ ปีกไก่บนค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด น้ำมันพืช น้ำตาลทราย พริกไทยดำ พริกป่น น้ำมันหอย และซอสถั่วเหลืองค่ะ หลังจากเราเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเริ่มในขั้นตอนของการหั่นนะคะ เราก็จะต้องมาซอยตะไคร้ก่อนนะคะ สำหรับตะไคร้นะคุณผู้ชมจะต้องใช้มีดที่คมนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หลังจากซอยตะไคร้เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทุบพริกไทยดำกันนะคะ เวลาเราทุบนะคะ เราก็จะใช้จำนวนไม่มากนะคะ เพราะว่าจะได้กดได้ง่ายนะคะ อย่างนี้นะคะ ทำทีละน้อยนะคะ จนอ่าหมด แต่ถ้าคุณผู้ชมมีเครื่องปั่นนะคะ ก็สามารถปั่นได้นะคะ แต่ว่าการปั่นนี่อาจจะทำให้พริกไทยดำนี่ละเอียดจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มในขั้นตอนของการคลุกนะคะ เริ่มจากการใส่ไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ สำหรับเนื้อไก่นะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้สะโพกไก่หรือน่องไก่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ เสร็จแล้วใส่ซอสถั่วเหลืองค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกป่นค่ะ พริกไทยดำที่เราทุบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ สำหรับใบมะกรูดนะคะ เราก็จะฉีกนะคะ ลงไปเลย เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะต้องคลุกเคล้านะคะ ไก่ให้เข้ากันกับเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ สำหรับการหมักนะคะ เราจะหมักทิ้งไว้นะคะ อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมมีเวลานะคะ ก็หมักทิ้งไว้หนึ่งคืนก็จะดีมากนะคะ เพราะว่าเนื้อไก่ก็จะซึมซับเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทอดกันอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากเราหมักไก่เสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องมาตั้งน้ำมันนะคะ แล้วก็ต้องให้กระทะเดือดนะคะ น้ำมันก็จะต้องท่วมเนื้อไก่นะคะ ตอนนี้ก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราจะใส่เฉพาะชิ้นไก่ลงไปนะคะ ไม่เอาเครื่องปรุงต่างๆลงไปด้วย เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมใส่เครื่องปรุงทั้งหมด รวมทั้งผักลงไปด้วยนะคะ มันก็จะไหม้ก่อนที่ไก่จะสุกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็จะมาหรี่ไฟกลางนะคะ เพื่อที่ว่าไก่จะได้ไม่ไหม้ซะก่อนนะคะ ทอดด้วยน้ำมันร้อนๆแล้วก็ใช้ไฟกลางนะคะ หลังจากคุณผู้ชมทอดไก่ได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาตักไก่พักขึ้นกันค่ะ สะเด็ดน้ำมันด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการทอดตะไคร้ใบมะกรูดและเครื่องเทศต่างๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้กระชอนนะคะ ตักตะไคร้และใบมะกรูดนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ต้องสะเด็ดน้ำมันแบบนี้ทุกครั้งนะคะ เราไม่ต้องการให้มันอมน้ำมันนะคะ เราอยากให้เครื่องเทศทั้งหมดนี้ยังคงกรอบอยู่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาจัดไก่ใส่จานกันนะคะ พร้อมกับโรยด้วย ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้นะคะ แค่นี้ค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เมนูนี้สำหรับไก่ทอดพริกสมุนไพรค่ะ